สิ้นแรงสิ้นลม สิ้นเคยชื่นชม ลูกทุกตรมมองเศร้า สิ้นแรงสิ้นลม สิ้นเคยชื่นชม ลูกทุกตรมมองเศร้า
เตรียมพร้อมห้าสี่สามสองหนึ่ง action
นั่น ไอ้พวกล้มแล้ว
เอาไปไปอย่าหัวเราะอย่าหัวเราะ เอา
นั่นเออต่อนั่นไอ้พวกล้มแล้วนั่นไอ้พวกล้มแล้วแกล้มแล้ว นั่นแกล้มแล้ว
เอาวัดเอา
เกิดในครอบครัวระดับปานกลางแต่ชีวิตมัน
เตรียมพร้อม ห้าสี่สามสองหนึ่ง action
นั่น
ดันอยู่ในกรุง
ไอ้พวกล้มแล้ว
เมื่อความรักได้บังเกิดมันก็เลยต้องทำทุกอย่าง เก็บเงินทั้งเดือนมาผ่อนคอนโดกว่าจะได้โทรศัพท์
action
เอายังเอายัง
ไอโฟ
action
นดูหนังที่ซีนีเพล็กซ์เดินเล่นกันที่เซ็นทรัลเวิลด์
การีตัวเอง
ไม่ได้ฆ่าคุณตำรวจอย่ามาใส่ความผมอย่างนี้สิผมจะฆ่าพ่อผมทำไม ผมจะฆ่าไปเพื่ออะไร
เดี๋ยว ฟัง
พ่อเป็นพ่อผมนะพ่อก็อยู่กับผมสองคนแล้วผมจะฆ่าทำไม
ฟังก่อนป้า
ผมจะฆ่าทำไม
คุณก็ฟังผมบ้างปะไร คุณมีความผิด หลักฐานมันก็อยู่ทนโทษคุณกำลังอ้างง้างไม้
ตกเย็นต้องไปที่ผับไฮโซ
ปริศนาฆาตกรรม ทีมที่เก้าเทคที่สอง
ขับไปด้วยรถ
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
ญี่ปุ่นคันโต
action
ก่อนนอนต้องมี message พิมพ์บอกเธอว่านอนฝันดี
cut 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 ก่อนขอ cut
ทีมที่เก้าเทคที่สาม
อยากไปเหลือเกินรีสอร์ท
ห้าสี่สาม
ดีๆได้ตั๋วเครื่องบินมาอย่างฟรีฟรีอยากมีชีวิตรุ่นใหม่ตรงเข้าไปที่พาวเวอร์พาย
สอง หนึ่ง action
หรือว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋าไม่เคยคิดเลยว่าดอกเบี้ยบานในธนาคารเท่าไหร่
cut
ถ้าเงินไม่มีสักบาทจะแต่งกันไหมกับรักที่ทรหดเกินไป โหดเกินไปกับคนคนหนึ่ง ก็มันรักจริงมาจากดวงใจไม่เคยสนใจลำบากยังไงก็เลยต้องมาพิสูจน์ไม่ว่าจะเป็นเงินเท่าไหร่
อ่านี่คือฉากถ่ายทำ เบื้องหลังการถ่ายทำนะครับ
ความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋าไม่เคยคิดเลยว่าดอก
ซึ่ง
เยี่ยวเลย
เบี้ยบานในธนาคารเท่าไหร่
ห้า ห้าฆาตกรรมคิวที่หก take take ที่หนึ่ง อ้าวเตรียมพร้อม นักแสดง ห้าสี่สามสองหนึ่ง action
กับหัวใจของคนคนหนึ่ง